เหลี่ยมแม่งน่าจะเป็นพวกแบบว่า location ถ่ายหนังนะ
สวัสดีครับพี่กึ่งนี่เราอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
เราอยู่ที่ท่าเรือคลองสานครับ
ท่าเรือคลองสาน
ครับผม
แล้วสภาพทางเดินเข้ามาผมเห็นมันเป็นเหมือนเป็นล็อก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 
อันนั้นขึ้นมายืนตรงนี้พี่โป้ง
เฮ้ยผมนึกถึงตอน สมัยที่แบบผมเรียนจุฬานะ บ้านผมอยู่ฝั่งธนผมจะต้องมาข้ามเรือที่ท่าเรือคลองสานเนี่ย
อ๋อเมื่อก่อนพี่โป้งต้องมาใช้ตรงนี้ประจำเหรอ
ใช่แล้วผมจำได้ว่ามันเป็นตลาดเลยนะ
โอ้ยเมื่อก่อนคึกคักนะ
เป็นตลาดนัดเลยเป็นล็อกล็อกล็อกล็อ่กแบบขาย
ใช
เสื้อผ้าแฟชั่นขายต่างๆนานาเลยนะ
มันจะแบ่งเป็นสองส่วน มันจะแบ่งเป็นสองส่วนอย่างนี้พี่โป้งไอ้ที่เรายืนอยู่เนี่ยที่เป็นล็อกๆเนี่ยมันจะเป็นพวกส่วนใหญ่จะเป็นพวกเสื้อผ้าอาภรณ์
ใช่
คล้ายๆพวกสยามอ่ะสยามสแควร์สมัยก่อนอ่ะ
ใช่ใช่เหมือนอย่างนั้นเลยเหมือนอย่างนั้นเลย
แล้วพอเลยไปไอ้ตรงที่เราเห็นเต็นท์ผ้าใบนั่นอ่ะจะเป็นพวกของกินละ
ใช่ใช่
จะเป็นของกิน อืม
สมัยผมเรียนจุฬาแล้วก็เรียนจบใหม่ๆนะเพื่อนผมเคยมาเปิดแผงเช่าที่นี่เพื่อขายของด้วยนะ
อืม ขายอะไร ขายอะไรอ่ะ
ขายแล้วก็เป็นเสื้อชุดแฟชั่นพวกเสื้อยืดพวกอะไรเงี้ย
เออพวกชุดแฟชั่นเด็กวัยรุ่นอ่ะ อืม
คือลักษณะของร้านขายแถวนี้แม่งเหมือนจตุจักรเลยนะยุคนั้น
เออ ใช่
นั่นแหละครับแล้วก็วันนี้สภาพเป็นเยี่ยงนี้แล้ว
เออ เป็นอย่างนี้มา2-3 ปีแล้ว
ใช่จริงๆเราก็ผ่านมาบ่อยๆนะแต่เราก็ยังเราไม่เคยมาเล่าให้ฟัง
ใช่
เท่านั้นเอง
ผมเข้ามาเนี่ยผมนึกว่าผมเล่นหนังแมดแม็กอยู่
ยังไม่ถึงขนาดนั้น
ดูสภาพความเขาเรียกอะไรนะความทิ้งร้างดิ
มันก็ประมาณหนึ่งนะครับ
ผมใช้คำว่าทิ้งร้างคุณดูคุณดูคุณดูคุณ pan ไปคุณ pan ไป
ก็นี่แหละพื้นที่ที่ไม่ถูกคนใช้งานมันก็มักจะเป็นอย่างนี้แต่จริงๆวัตถุประสงค์ของเราวันนี้ก็คือ เรากำลังจะข้ามเรือครับ
ใช่
จากตรงนี้เขาเรียกคลองสาน
ใช่
ท่าเรือคลองสานเรากำลังจะข้ามไปฝั่งนู้นมันจะไปขึ้นตรงริเวอร์หรือสักอย่างใช่ไหม
ใช่ River City อืม
เราก็อยากจะเก็บภาพให้เผื่อใครที่
อืม
จะขี่รถพับแล้วก็มาข้ามเรืออย่างเราในการย่นระยะทางในการเที่ยวเล่นในกรุงเทพก็ทำได้ครับ
ผม ใช่ เราก็ไม่รู้นะว่าเขามีโปรเจกต์อะไรในอนาคตหรือเปล่าแต่มันทิ้งร้างอย่างนี้มา2-3 ปีแล้วนะ
โอเคครับนี่แหละเราข้ามเรือครับ
ไป
ผมจะเก็บภาพไปด้วยเฮียกึ่งก็เหลาไปด้วยได้ครับ
โอเคครับ เมื่อก่อนผมก็ชอบมาเดินครับที่เนี่ย
ใช่ไหม
เออแบบว่าเวลามาซื้อเสื้อผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยง่ายๆอย่างเงี้ยมันไม่ไกลบ้าน
ใช่ไหม
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ฟุบฟับฟุบฟับเป็นอย่างนี้เลย
<laughs> เฮ้ยมันก็หลายปีแล้วนะ
ตอนนั้นยังคิดเลยว่าทำเลนี้แม่งไม่น่าจะตายอ่ะแม่งเป็นทำเลที่ฮอตมากอ่ะ
นี่ไง